พี่น้องสี่แยกปทุมวันและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ตลอดจนพี่น้องที่ พำนักอยู่ในต่างแดนซึ่งเป็นห่วงเป็นใยอนาคตของชาติบ้านเมืองในช่วงนี้ครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมเห็นพี่น้องที่มา อดหลับอดนอน ต้องทิ้ง นิวาสถานบ้านช่องออกมาเป็นระยะเวลายาวนาน ถึงเจ็ดสิบกว่าวันแล้วมีความรู้สึก สงสารพี่น้องจริงๆครับพูดจากความรู้สึก หลายต่อหลายท่าน เป็นเจ้าของธุรกิจ หลายท่าน เป็นคนที่อยู่อย่างสุขสบายมาตลอดชีวิต แต่ครั้งครานี้จะต้องมาลำบากตรากตรำเพื่อต้องการที่จะได้แสดงออกถึงความรักชาติบ้านเมือง สิ่งเหล่านี้จะหาไม่ได้อีกแล้ว นอกเหนือจากในหมู่คนที่มีความรักชาติรักประชาธิปไตยอันแท้จริงเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตได้ปรบมือให้ท่านพี่น้องที่ยืนหยัดต่อสู้มายาวนานครับพี่น้องครับ มีคำถามหลายคำถามครับ ที่พยายามจะสร้างความสับสนให้กับพวกเรา พยายามที่จะทำให้ บั่นทอน ความมุมานะพยายามของพวกเราในการที่จะต่อสู้เพื่อเปลี่ยนการเมืองของประเทศไทยให้หลุดพ้นจากระบอบทักษิณ หลายคนบอกว่าในเมื่อเขายุบสภาแล้ว ก็น่าจะได้กลับบ้านได้ คำพูดนี้พูดขึ้นในช่วงที่หลังจากมีการประกาศยุบสภาเมื่อวันที่เก้าธันวาคม ซึ่งพวกเราก็ทราบดีครับว่าก่อนหน้านั้น คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรยืนยันมาโดยตลอดว่าสองเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเป็นอันขาดหนึ่งคือไม่ยุบสภาสองไม่ลาออก ยิ่งลักษณ์พูดได้สองคำเท่านั้นเองคือไม่ยุบสภาไม่ลาออก แต่เมื่อมวลมหาประชาชนเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคักและหนาแน่นมากยิ่งขึ้น ประกอบกับสสฝ่ายค้านตัดสินใจห้าวหาญในการลาออกทั้งพรรคเพื่อต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เห็นว่าทุกคนต้องการที่จะเห็นการปฏิรูปบ้านเมืองอย่างแท้จริง ยิ่งลักษณ์ก็ยุบสภาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ซึ่งแต่เดิมนั้นพูดคำเดียวครับว่าไม่ยุบสภาไม่ลาออก หลังจากนั้น พวกเราชูกระแสการปฏิรูป ยิ่งลักษณ์เองเห็นว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เอาด้วยกับการปฏิรูปเพราะประชาชนเห็นแล้วครับว่าถ้าสมมุติว่า เรามีการเลือกตั้งโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนกติกาไม่มีการปรับปรุงในเรื่องขององค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีการปฏิรูประบบราชการไม่มีการปฏิรูปเรื่องของการเลือกตั้งการเลือกตั้งอีกกี่ครั้งกี่หนมันก็จะไม่ต่างอะไรกับอีรอบเดิมที่เป็นอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงพูดกันว่ายาหมดอายุ เมื่อเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งที่พี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาร่วมขบวนการกับ มหาประชาชน พี่น้องก็จะเห็นว่าแต่เดิมนั้น คนออกมาต้อนรับขับสู้ ท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำกปปส แต่ว่าระยะหลังหลังจากที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้ กลไกของรัฐก็คือ ดี เอส ไอ ในการอายัดบัญชี ของแกนนำตลอดจนอายัดบัญชีธนาคารของครัวราชดำเนิน ครั้งนี้กำนันสุเทพเดินออกไปไม่ใช่แค่เสียงปรบมือต้อนรับหรือเป่านกหวีดแต่ว่าบริจาคเงินให้บริจาคเงินให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับนั่นแสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนต้องการที่จะให้มีการปฏิรูปบ้านเมืองอย่างจริงจังใช่ไหมครับพี่น้อง ผมเกิดมาเกือบหกสิบปี ไม่เคยเห็นมีนักการเมืองคนไหนครับที่เดินไปบนถนนหนทางแล้วมีพี่น้องประชาชนนำเงินมาบริจาคให้โดยไม่อั้นครับ ครั้งหนึ่งเจ็ดล้านครั้งหนึ่งสิบล้านครั้งหนึ่งมากกว่าสิบล้านถามว่ามีนักการเมืองคนไหนที่เคยได้รับการต้อนรับจากประชาชนอย่างนี้บ้างมีไหมครับพี่น้อง วันนี้ถ้าแน่จริงเอายิ่งลักษณ์มาเดินบนถนนครับ ถามว่าจะได้ไหมสักพันบาท อย่าว่าแต่สิบล้านเลยพี่น้อง วันนี้ยิ่งลักษณ์ถ้าลองมาเดินแจกยิ้มเหมือนอย่างตอนที่หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปีห้าสี่ผมว่าถ้ายิ่งลักษณ์กล้าทำผมว่าเอาหัวเป็นประกันก็ได้ครับไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นเป็นอันขาดครับ วันนี้ก็ให้พวกทาสขี้ข้าทั้งหลายที่ประกาศตัวเป็นไพร่ ออกมาโจมตีท่านกำนันสุเทพ บอกว่าแน่จริงให้ไปเดินที่เชียงใหม่ให้ไปเดินที่ภาคอีสาน ผมเป็นคนกลางครับเพราะผมเป็นคนกรุงเทพ ผมคิดว่าคุณจตุพรก็เป็นคนเกิดที่แผ่นดินสุราษฎร์ธานี คุณณัฐวุฒิก็เกิดที่ ขนอมที่สิชน เพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนครับ นกแสกก็เกิดที่สุราษฎร์คุณก่อแก้วก็เกิดที่พังงาเอาอย่างนี้ดีไหมกลับไปเดินที่บ้านตัวเองกันระหว่างกำนันสุเทพกับพวกมวลหมู่ข้าทาสบริวารของทักษิณดูที่ว่าใครจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนแบบไหนพี่น้องเอาไหม กำนันสุเทพเดินที่กรุงเทพมันบอกว่าไม่ยุติธรรมถ้าจะให้ยุติธรรมไม่ไปเดินที่อีสานผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพวกคุณก็เป็นคนปากใต้กลับไปเดินภาคใต้ด้วยกันลองดูที่ว่าคนละถนนใครจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนบ้าง ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นการพิสูจน์ตัวเอง คนเราโดยปกติเนี่ยคนบ้านเดียวกันต้องรักกันคนถิ่นเดียวกันต้องรักกันแต่ถ้าหากว่าคนไหนก็ตามกลับบ้านตัวเองไม่ได้กลับถิ่นตัวเองไม่ได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับหมาหลงนั่นเองครับพี่น้องครับ ผมก็อยากจะบอกพี่น้องชาวภาคเหนือชาวภาคอีสานครับ ด้วยความหวังดี ขบวนการเสื้อแดงหรือนปชเนี่ย ทักษิณเขาเอาท่านทั้งหลายเนี่ยขอโทษนะครับด้วยความเคารพพี่น้องชาวภาคอีสานซึ่งผมเองก็รักเคารพ พี่น้องภาคเหนือเขาเอาพวกท่านมาเนี่ยเป็นแต่เพียงเป็นมือเป็นเท้า ถ้าพูดให้สุภาพ ถ้าพูดกับ แบบไม่สุภาพนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่าเขาเอาคนภาคอีสานภาคเหนือมาเนี่ยมาเป็นมือเป็นตีน ให้กับขบวนการทักษิณ แต่ในขณะเดียวกันวันนี้คนภาคเหนือภาคอีสานถูกคนภาคใต้ที่เขาเอาไปหิไม่ให้กลับบ้านเนี่ยหลอกใช้เป็นเครื่องมือเห็นไหมครับมันสมองของเสื้อแดงมีแต่ภาคใต้เท่านั้นใช่ไหมพี่น้อง วีระหรือวีรการก็ดีนกแสกธิดาก็ดี ณัฐวุฒิจตุพรก็ดีเจ๊งดอกจิกก็ดีกอแก้ววิคุณกรพิกุลทองก็ดีทั้งหมดทั้งเพนะคนปากใต้ทั้งนั้นที่ไปหลอกใช้คนอีสานอยู่เวลานี้ แล้วถ้าทักษิณรักคนอีสานจริงนี่ทำไมไม่เอาคนอีสานมาเป็นมันสมองนำขบวนการเสื้อแดง ทำไมต้องเอาคนปากใต้ที่ชาวบ้านเขาปฏิเสธแล้วมาเป็นแกนนำ แค่นี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคุณทักษิณเขาไม่ได้รักคนอีสานจริง วันนี้ ผมเรียนว่าคนที่เป็นผู้นำเนี่ย ต้องเป็นคนที่กล้านำจริงๆครับเป็นคนที่มีความกล้าอยู่ในกมลสันดาน วันนี้ถามว่ากำนันสุเทพเนี่ยมีค่าหัวไหมจากฝ่าย ของรัฐบาลและบริวารไพร่ทั้งหลาย ตั้งค่าหัวกำนันสุเทพครับปล่อยข่าวแล้วปล่อยข่าวเล่าจะมีการเก็บแกนนำแกนนำและเสร็จแล้วรัฐบาลก็ไปพูดว่ามือที่สามในเมื่อรัฐบาลรู้ว่าใครเป็นมือที่สามทำไมถึงไม่จัดการ นี่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลก็สมรู้ร่วมคิดกับพวกมือที่สามใช่ไหม ผมถามท่านกำนันสุเทพ วันที่ออกเดินวันแรกๆถามว่าพี่กลัวไหมเรื่องนี้ ท่านกำนันสุเทพบอกว่ามีคนหวังดีต่อผมเนี่ยมากมาย จะเอาเสื้อเกราะมาให้ผมใส่ กำนันสุเทพบอกว่าผมไม่รับ เพราะถ้าผมใส่เสื้อเกราะประชาชนเขาเห็นว่าผมเป็นแกนนำยังกลัวและประชาชนเขาจะกล้ามาออกออกมาต่อสู้ได้อย่างไร กำนันสุเทพบอกผมไม่เอาเสื้อเกราะมาใส่ผมไม่กลัว ผมมอบหมายกับพระเจ้ากำนันสุเทพพูดกับผมอย่างนั้น และกำนันสุเทพบอกว่าถ้าผมตายสักคนหนึ่งมันจะเกิดสุเทพเทือกสุบรรณอีกแสนคนและพวกนั้นจะไม่มีแผ่นดินอยู่ และพี่น้องดูคลิปตอนหัวค่ำไหมครับที่อาจารย์เจิมศักดิ์มาถอนพิษ พอเกิดเหตุการณ์รถถังลุยที่ราชประสงค์ไอ้เต้นกระโดดขึ้นเวทีหน้าเหลือสองนิ้วครับประกาศยุติยุติขอไปกรมตำรวจแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วีรกรรมทุกครั้งครับ มันจะสถานการณ์ทุกครั้งจะสร้างวีรชน ถ้าหากว่าไม่เกิดเหตุการณ์คับขันเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นวีรชน ใครเป็นเสือใครเป็นแมว เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันขึ้นมาเนี่ยมันจะพิสูจน์ให้เห็นได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตได้นำเรื่องที่ท่านทั้งหลายบางท่านอาจจะไม่ได้ทราบแต่ผมเนี่ยได้รับข้อมูลมา ว่าวันที่พวกไอ้เต้นไอ้กี้ เอาพลพรรคไปบุกโรงแรมเพื่อสลายการประชุมครั้งสำคัญอาเซียนบวกหกที่พัทยา ในครั้งนั้น อาเซียนนั้นมีสิบประเทศถ้าบวกสามก็ประกอบด้วยจีนญี่ปุ่นและเกาหลีถ้าบวกหกก็เพิ่มอินเดียออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เข้ามาในครั้งนั้นเป็นการประชุมครั้งสำคัญอาเซียนบวกหกที่พัทยา ปรากฏว่าการประชุมครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างประชาคมอาเซียนกับอีกหกประเทศ ที่เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดก็คือจีนนะครับรองลงมาก็คืออินเดียสองประเทศนี้แต่ละประเทศมีประชากรมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน นอกเหนือจากนั้นครับเป็นการประชุมร่วมกับประเทศอุตสาหกรรมอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการประชุมร่วมกับภูมิภาคขั้วโลกใต้ก็คือออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ แต่ปรากฏว่าพวกเสื้อแดงทั้งหลายนี่เห็นแล้วว่าถ้ารัฐบาลอภิสิทธิ์จัดการประชุมอาเซียนบวกหกได้สำเร็จจะสร้างความเชื่อถือจะสร้างเครดิตให้กับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งในสายตาของชาวโลกเพราะทักษิณมัวแต่เป็นสัมภเวสีผีทุ่งเดินสายไปทั่วโลกไม่ให้ยอมรับรัฐบาลอภิสิทธิ์ แต่รัฐบาลอภิสิทธิ์สามารถดึงให้ผู้นำประเทศเหล่านั้น มาร่วมประชุมในประเทศไทยได้ ครั้งแรกประชุมกันที่หัวหินไม่มีปัญหาเพราะคนหัวหินเขารักบ้านรักเมืองคนชะอำเขาร่วมมือกันกับคนหัวหินในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยพวกเสื้อแดงเข้าไปไม่ได้ ครั้งต่อมารัฐบาลก็คิดว่าไปจัดที่พัทยาเพื่อเพราะเนื่องจากว่าจะได้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแต่เนื่องจากว่าพัทยานั้นเส้นทางในการสัญจรไปมามันเข้าออกได้หลายสิบทางกำลังที่มีอยู่ก็ดูแลอารักขาได้ไม่ทั่วถึงและเราก็ไม่เคยคิดครับ รัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่เคยคิดว่าตำรวจมันจะเป็นแตงโมมากมายก่ายกองขนาดนั้นหรือเป็นมะเขือเทศโดยโดยซ้ำไปพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องการที่จะ ทำลาย ภาพลักษณ์ของประเทศชาติแต่หาทราบไหมครับว่าในผู้นำประเทศที่เดินทางมาร่วมประชุมในครั้งนั้นมีตั้งแต่นายกมีตั้งแต่ประธานาธิบดี และก็มีนายกรัฐมนตรี นอกเหนือจากนั้นครับมีอยู่ประเทศหนึ่งครับ ซึ่งมาในฐานะนายกรัฐมนตรี แต่ตำแหน่งของท่านสถานภาพของท่านคือกษัตริย์นั่นก็คือประเทศบรูไนดารุสสลาม สมเด็จพระราชาธิบดีของบรูไนดารุสสลาม ฮัสซันบัลเกีย มาประชุมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีของบรูไนดารุสสลาม เมื่อเกิดเหตุการณ์บุกโรงแรมที่พัทยา ดรสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนได้เล่าให้ผมฟังว่า รัฐบาล ก็ได้ เชิญบรรดาผู้นำประเทศทั้งหลายนั้นขึ้นสู่ดาดฟ้าของโรงแรม แล้วก็จะจัดเฮลิคอปเตอร์มาเพื่อลำเลียงเอาผู้นำแต่ละประเทศนั้นออกจากโรงแรม เอาไปลงเรือที่อยู่กลางทะเลแล้วก็ให้เรือนั้นนำส่งเข้าฝั่งในจุดที่ปลอดภัย บุคคลแรกที่ดรสุรินทร์เข้าไป เชิญให้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็คือกษัตริย์ฮัสซันบุลเกีย กษัตริย์ของบรูไนดารุสสลามซึ่งมาในฐานะนายกรัฐมนตรีของบรูไน ปรากฏว่ากษัตริย์ของบรูไนบอกว่า ฉันมาในฐานะนายกรัฐมนตรีฉันก็ไม่มีสิทธิ์อะไรมากไปกว่าคนอื่น ดรสุรินทร์บอกว่าถึงแม้กระนั้นก็ตาม แต่ว่าท่านเป็นกษัตริย์ เราต้องดูแลท่านในฐานะที่เป็นกษัตริย์ด้วย ท่านบอกว่าไม่เป็นไร ฉันเป็นกษัตริย์แต่ฉันก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย กษัตริย์ฮัสซันุลบุลเกียบอกกับดรสุรินทร์บอกว่า ฉันถือเอาพระมหากษัตริย์ไทยเป็นตัวแบบในการดำเนินชีวิตปกครองบ้านปกครองเมือง เพราะฉะนั้น ฉันจะออกจากโรงแรมแห่งนี้เป็นคนสุดท้าย ขอให้ดรสุรินทร์ไปเชิญผู้นำประเทศทุกประเทศออกจากโรงแรมให้หมดสิ้นเสียก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันยอมจบชีวิตในที่ประชุมแห่งนี้เพราะฉันรักประเทศไทย นั่นคือสปิริตของผู้นำครับ สปิริตของผู้ที่ดำรงตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้น สถานการณ์สร้างวีรชน วันนั้น ผู้ที่ออกจากโรงแรมที่ประชุมเป็นคนสุดท้ายคือกษัตริย์ของบรูไนดารุสสลามฮัสซันุนบุนเกียะครับพี่น้อง เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเปรียบเทียบกับพวกขี้ข้าขี้คอกพวกไพร่ที่มันกลัวจะตาย ไม่ประสงค์อย่างนั้นหรอกครับ แต่ว่าอยากจะเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่าบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันนั้นเหลือขนานับที่จะบรรยายได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราที่ออกมาบนถนน ริมทางทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย เรามาด้วยหัวใจที่จงรักภักดีต่อชาติ ต่อศาสนาและราชบัลลังก์เพราะฉะนั้นจะยาวนานอีกกี่วันกี่เดือนผมเชื่อว่าพลังของมารไม่สามารถยุติอำนาจของพวกเราได้ใช่ไหมพี่น้อง หันมาพูดถึงเรื่องการปฏิรูป ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่กำนันสุเทพก่อนที่กปปส จะหยิบยกเอาเรื่องการปฏิรูปบอกว่าต้องปฏิรูปก่อนค่อยมีการเลือกตั้งก่อนที่เราจะประกาศเรื่องนี้ออกไป ยิ่งลักษณ์เคยทำไหม ถึงความจริงใจในการที่จะให้มีการปฏิรูปบ้านเมือง กระแสปฏิรูปเนี่ยมีการเรียกร้องจากมวลมหาประชาชนและนักวิชาการบริสุทธิ์มานานแล้ว แต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยทำทีทำท่าเหมือนหวังดีแต่ประสงค์ร้าย เริ่มตั้งแต่อะไรครับ การส่งซิกให้พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินอดีต ผู้นำการปฏิวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสนอแนวทางในการปรองดอง เสนอกฎหมายเข้าสภาเพื่อจะให้มีการปรองดอง แต่ในที่สุดมันก็เดินหน้าไปไม่ได้เพราะว่าการปรองดอง ของพลเอกสนธินั้นก็ไม่ต่างอะไรกับร่างทรงของระบอบทักษิณมันไม่ใช่การปรองดองแต่มันเหมือนเป็นกฎหมายยาดองมากกว่าครับพี่น้อง ใช้พลเอกสนธิไม่สำเร็จ ในที่สุด ไปใช้ บุคคลที่สูงคืบกว่าๆครับบรรหารศิลปอาชาครับพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าเตี้ยหมาตื่นมาทำหน้าที่ไปเดินสาย อยากจะให้มีการปรองดองอยากจะให้มีการสมานฉันท์ไปเชิญคนนั้นเชิญคนนี้เข้ามาแต่ถามว่า ให้อำนาจบรรหารในการทำงานจริงจังไหม มีกฎหมายมีประกาศมีคำสั่งอะไรรองรับไหมไม่มีเป็นการเล่นปาหีอวดประชาชน พยายามที่จะไปเชิญคุณอภิสิทธิ์ ไปขอพบท่านชวนไปเชิญคนนั้นเชิญคนนี้ และในที่สุดบางคนก็ คิดว่ารัฐบาลมีความจริงใจ อย่างเช่นท่านพิชัยรัตนกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีคุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ในที่สุดเมื่อ เรื่องนี้ยังไม่ทันจะเกิดเป็นรูปธรรม รัฐบาลสนับสนุนสุดลิ่มทิ่มประตูพรบนิรโทษกรรมคุณพิชัยกับคุณอุทัยในฐานะที่คำวอทางการเมืองบอกว่าถ้าอย่างนี้ขอลาออกไม่ร่วมขบวนการกับแกแล้วยิ่งลักษณ์เอ๋ย เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ คนที่เขารู้เท่าทันเขาก็ถอนตัวออกไปทีละคนสองคน ขบวนการนั้นก็เป็นหมันไปอีกแล้ว วันนี้เราถึงไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งก่อนแล้วค่อยปฏิรูปของยิ่งลักษณ์เนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่ถ้าขืนเชื่อมันก็เหมือนกับกลืนเสลดลงไปในลำคออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ มวลมหาประชาชนถึงบอกว่าขอให้มีการปฏิรูปอย่างจริงจังก่อนแล้วค่อยมีการเลือกตั้ง วันนี้กกต.ซึ่งท่านเป็นองค์กรอิสระครับเป็นองค์กรกลางที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาล ก็บอกรัฐบาลไปแล้ว ส่งสัญญาณไปแล้วก็เฉยทำหนังสือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้ว ว่าขอให้มีการเลื่อนการเลือกตั้ง เพราะว่าวันนี้เดินต่อไปอย่างไรก็มีแต่ปัญหา เนื่องจากว่ายี่สิบแปดเขตเลือกตั้งในภาคใต้ไม่มีผู้สมัครแม้กระทั่ง ใครสักคนหนึ่งก็ไม่มี อย่าว่าแต่คนเลยครับแมวยังไม่ไปสมัครเลยครับในยี่สิบแปดเขตนะพี่น้อง ที่จริงไอ้เต้นไอ้ตูมันแน่จริงมันน่าจะกลับไปสมัครนะ ทำไมไปซุกหัวอยู่ในบัญชีรายชื่อ แน่จริงไปสมัครนี่ตูที่สุราษฎร์ไอ้เต้นไปสมัครที่นคร ไอ้กอแก้วไปสมัครที่พังงา ไอ้เจ๋งดอกจิกไปสมัครที่สุราษฎร์ดูที่มันจะได้สักคะแนนหนึ่งไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่มีผู้สมัครยี่สิบแปดเขต ถ้าเลือกตั้งกันเสร็จแล้วยังไงก็เปิดประชุมสภาไม่ได้ เพราะถ้าหากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีบุคคลที่ขาดหายไปไม่น้อยไม่เกินยี่สิบห้าคนตอนนี้มันยี่สิบแปดคนแล้วยี่สิบแปดเขตที่ไม่มีผู้สมัคร นอกเหนือจากนั้นอีกยี่สิบสองเขตครับ ที่มีผู้สมัครคนเดียวจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้น และประชาชนก็จ้องจะไปโหวตโนกันทั้งหมดมันจะเอาคะแนนที่ไหนมา เพราะฉะนั้น เมื่อกกตเขาเห็นอย่างนี้ เขาก็เลยบอกว่าควรจะเลื่อนการเลือกตั้ง ในขณะเดียวกันครับ ในเรื่องของงบประมาณ องค์กรกลางที่ดูแลในเรื่องนี้เขาก็มีหนังสือมาถึงรัฐบาลว่ามันจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุน สามพัน กว่าล้าน แต่ปรากฏว่ารัฐบาลเองเนี่ยแต่เดิมบอกว่าอย่างไรก็ไม่เลื่อนมาถึงวันนี้กระแสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันบีบรัดเข้ามา รัฐบาลก็เล่นปาหีครับวันนี้วันที่สิบห้าจะเชิญ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมแล้วก็เชิญกกตด้วย ตอนนี้ถามว่าทำไมรัฐบาลเชิญทุกฝ่ายมาที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุม คนที่รับผิดชอบการเลือกตั้งคือกกตห้าคนเท่านั้น ทำไมจะต้องเชิญคนอื่นมาด้วย เพราะเนื่องจากคนอื่นที่ยิ่งลักษณ์เชิญมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นองค์กรที่อยู่ในอำนาจสั่งการของรัฐบาลทั้งนั้น ไอ้พวกนี้มาเนี่ยขวาเป็นขวาซ้ายเป็นซ้ายดำเป็นดำขาวเป็นขาวมันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนอกเหนือจากว่ามายกมือสนับสนุนรัฐบาลไม่ให้มีการเลือกตั้งกกตเขารู้ทันเขาถึงไม่มาประชุมวันนี้ยังไงล่ะครับพี่น้อง คุณสมชัยก็บอกไปแล้ว ว่าก่อนจะประชุมกับทุกฝ่ายเนี่ยเป็นไปได้ไหมนายกพบกับประธานกกตก่อน ยิ่งลักษณ์ก็แถเหมือนเดิมครับบอกว่าก็พบกันหลายๆฝ่ายก็ดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะอีนี่มันเป็นคนขี้กาดขี้กลัวไม่กล้าเจอใครคนเดียวนอกจากที่ Four Seasons นะพี่น้อง Four Seasons ครับ วันนี้ผมเรียนพี่น้องครับว่า เขาประชุมกันเนี่ยเขาประชุมกันเปิดเผย ไม่ได้ประชุมกันที่ Four Seasons เพราะฉะนั้นวันนี้กกตเขาบอกเขาไม่มา วันพรุ่งนี้วันที่สิบหกกกตเขาจะเชิญรัฐบาลไปพบ เพราะเนื่องจากกฎหมายเนื่องจากรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจกกตแต่เพียงองค์กรเดียวในการดำเนินการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพครับพี่น้องดูเองแล้วกันว่าใครกันแน่ที่ไม่เคารพกฎหมายใครกันแน่ที่ไม่เคารพรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด ใครกันแน่ที่ไม่เคารพ ศาลสถิตยุติธรรม วันนี้ความผิดกฎหมายนานาประการนั้นอยู่ที่รัฐบาลหุ่นของทักษิณคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรและบริวารไพร่เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ วันนี้ สิ่งที่พี่น้องประชาชน ได้ทุ่มหัวใจให้ หมดเนื้อหมดตัวกับการปฏิรูปบ้านเมืองนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของโลก และพี่น้องทั้งหลายที่มีส่วนร่วม กับมวลมหาประชาชนในครั้งนี้ จะถือได้ว่าท่านได้สร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินนี้ วันนี้คนทั่วโลกเขาทึ่ง เขาตื่นเห็นพลังมหาประชาชนของพี่น้องคนไทยแล้วเขามีความรู้สึกว่านี่คือตัวอย่างนี่คือทฤษฎีการเมืองแบบใหม่ที่เกิดขึ้นในศตวรรษนี้ที่ทุกประเทศควรจะเอาเป็นตัวอย่างไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไม่ต้องใช้อาวุธใช้แต่เพียงพลังจิตพลังใจใช้ รองเท้าผ้าใบใจถึงถึงสู้กับทรราชและในที่สุดเราต้องชนะอย่างแน่นอนพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ อุปสรรคขวากหนามนานับประการ ตั้งแต่เราเริ่มชุมนุมกันจนถึงวันนี้ พี่น้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้ว สุภาพสตรีหลายสิบท่าน ที่เกิดมาไม่เคยโดนพิษแก๊สน้ำตาได้รับของฝาก จาก กองบัญชาการตำรวจนครบาลกันไปเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องหลายคน โดนกระสุนยางแต่ที่น่าเสียดายก็คือ พี่น้องเพื่อนของเราบางคนโดนกระสุนจริงแล้วก็จบชีวิตไป เราถือว่าเขาคือวีรชนผู้เสียสละอันแรงกล้าสำหรับแผ่นดินถิ่นกำเนิด หลายคนเดินทางมาด้วยความยากลำบาก ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเรือใบตะปูนับเป็นร้อยๆกิโล ร้อยๆกิโลกรัมครับ ที่มันเอาไปทำเรือใบวางล้อรถพี่น้องที่มาจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้ พี่น้องก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาถึงกรุงเทพจนได้ ครั้งนี้ มันเล่นงานมากขึ้นครับ สั่งให้รถไฟหยุดรับผู้โดยสารจากภาคใต้กลัวว่าคนจะโดยสารรถไฟมาชุมนุมกันมากแต่พี่น้องก็ไม่ย่อท้อครับพี่น้องภาคใต้บอกมารถไฟไม่ได้ไม่พรื้อกูขึ้นเครื่องบินมาเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ ต่อจากวันนี้ไปอีกไม่เกิน สามสี่ วันชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้วพี่น้องอย่าถดถอยอย่าท้อแท้พี่น้องสู้ต่อไปและผมมั่นใจครับว่ากำนันสุเทพจะไม่หนีไปไหนจะไม่เหมือนไอ้ตูไอ้เต้นไอ้พวกขี้ขาตาขาวขี้อยู่บนสมอง เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราได้รักกัน จับมือกันให้แน่นครับแล้วก็เป้าหมายปลายทางของเราก็คือโค่นล้มระบอบทักษิณทุกหนทุกแห่งอย่าให้เหลือซากบนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราครับพี่น้องครับ หวังว่าเราคงจะได้มอบกุหลาบแห่งความรักชาติบ้านเมืองให้เป็นอนุสาวรีย์ก่อนที่ชีวิตของเราจะลาจากโลกนี้ไปและหวังว่าเกียรติศักดิ์ของพวกเราจะทำให้ลูกหลานในวันข้างหน้ามีความภาคภูมิใจที่เกิดมาชาติหนึ่งได้สร้างวีรกรรมได้สร้างสิ่งที่ถูกต้องให้กับแผ่นดินถิ่นกำเนิดและเราจะจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ